โอ้ชนะ
Your location has been compromised.
โอ้โห
เฮ้ย
Bomb defusion initiated. Protect the defuser. One op four remaining. Op four eliminated.
สัตว์
สัตว์ สัตว์ไหนอะ
สัตว์ที่รุด
สุดที่รัก
กูจะเบิบมึงนะไอ้
Cover the defuser.
เออแจ็ค
สัตว์ที่หลุดไม่ใช่เหรอ
สวย สัตว์ที่รุดไง สุดที่รัก
One four remaining.
แล้วมันมาได้ไงวะ
ตัวแจ็คตัวท้ายน่าจะอยู่ในไซส์นั่นแหละ สวย
Four neutralized. Mission successful.
กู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 ต้องทำเสียงงี้ไว้ก่อนนะแม่งเอาลง YouTube กูไม่ให้กูไม่ให้
จ้า
เพื่อนกูชอบเรียนฟิสิกส์ แจ็คหลังโลกพ่อมึง
อุ้ย
ไอ้โคมึงเล่นหลังโลกมึงวัดปืนกูไหมสัตว์
ผมไม่น่าสนเลย
หลังโลกพ่อกูอีกแล้วเหรอ
<laughs>
อ๋อโอเค โอ้ยออกมาป่านนี้เหรอ
เออมึงแล้วไอ้
You have been spotted.
ไอ้ฟ้างมัน เออฟ้างฝากบอกฝากบอกมาว่าช่วงนี้มันอาจจะไม่ค่อยเข้า Discord อย่างงอนมันเหมือนไอ้วินนะ
อยู่อยู่อยู่ซักผ้าอยู่ซักผ้าอยู่ซักผ้า กล้องเอโคอ่ะ
นะ
โอเคโอเค ซักผ้าอยู่
ขวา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 บนอ่ะเห็นปะกล้องเอโคอ่ะข้างข้างเห็ดอ่ะ
อะไรนะเดีย
The defuser is no longer in your possession.
ชิบหายแล้วอ๋อเห็นละ
ระวังแฟงนะระวัง
มันนะบอกว่า
Operator
ระวังแฟงตัวหนึ่ง
Shut the fuck up ด้วยโอ้โห
แฟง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 
บอกว่า
ช่วงนี้มันอาจจะไม่ค่อยได้เข้าดีส
ไปหนึ่ง
อ๋อ
ดูโดนแป๊บ
เฮ้ย
แป๊บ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 
โดนแตกโอเค
ยิ่งดีกว่ากูนะ ป้างยังบอก กูไม่บอกเลย
อ้าวเชี่ย
อ่ะ
กูแบบว่ากูอยากเข้าก็เข้า
อืม และไอ้ฟ้างมัน ก็เพิ่งพูดมา
เห็นใช่ป่ะเมื่อกี้
เป็นสิ่งที่กูก็เออเพิ่งนึกออกว่ะว่าพวกเราแม่ง
ฮอลเวย์อะ ฮอลเวย์ข้างล่างอะ
กูรู้แล้วว่าทำไมพวกมันมันถึงมั่นหน้าทำมองไม่เห็นความผิดของตัวเอง ว่าพวกเราอะ
ใช่
พึ่งพามันเรียนไปแล้วความจริงอะพวกเราก็ทำได้ แต่พวกกูแค่ไม่ทำกันเอง อ๋อ มันก็เลยคิดว่ามันสำคัญอ่ะ
แต่มึงถ้าเอาโดยรวมเราก็เราก็ช่วยกันทำนะเว้ย
อืม
มันไม่มีลอกเรานะเว้ย
อืม กฎหมายมันก็ลอกกูนะ
กูดูหลังให้อยู่นะ
ได้ได้ได้
อืมเราก็ลอกกันเอง
แล้ว เออแล้วอย่างพวกเราสามคนข้างหลังอะมึง ไม่มีใครแทบแทบจะไม่มีใครลอกมันเลย
ทำได้แต่เราไม่ทำเฉย
ไม่ต้องฟังมันกูดูหลังให้อยู่
ใช่
Fifteen seconds.
โอ้ shit bro
ๆไอ้ฟ่างยังเก่งกว่ามึง
All friendlies have been eliminated.
แล้วผมก็ไม่รู้
อ่านอย่างแบบ อันนี้จริงๆอ่ะกูอ่านกับไอ้ฟ้างก็ได้แต่ว่า
เออ
กูก็ไปอ่านกับพวกมึง เพราะเฮียอะไรไม่รู้เหมือนกันกูเห็นหน้าไอบีไอบีแล้ว บอบอลผมอยากจะไปคุยกับไอบี
นิ่ง
อืม
เต้นห้อย upside down นะ
ตรงไหน
ตรงหน้าต่างเกม อยู่กู
อันนี้จานไม้ผมรับปากไม่ได้อะผมได้แค่แบบผมสามารถช่วยเสริมให้คุณได้นิดหน่อย
แต่จริงๆแล้วแบบว่า
ตาย
อืม
หน้าต่างตายเหรอ
เพราะว่า
หน้าต่างตาย
วิชาการ
กูเล่าทุกอย่างให้เบฟฟังหมดเลย
You have been spotted by hostiles. Fall back.
ไม่เคยเลื่อนผ่าน
แป๊ก
Been exposed.
เฟซ
มีเท่าดันแล้ว
แต่จะยิ่งห้ามมันเหมือนยิ่งยุ
ดันไปไหนฮอลเบย์เหรอ
ดันเอ่อ อยู่หลังเสามั้งหรือไม่ก็ซ้ายเออนั่นแหละ ปาดได้เต้น สวย
Four remaining.
เต้นมีอีกตัวดิไลออนใช่ปะอืม
ใช่
แน่อยากว่าแถบ
ว้ายกดอะไรของกูเนี่ย
กดเลยกดเลย
กดอะไรของกูเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ไฮไลท์ไฮไลท์เต้นไฮไลท์ไฮไลท์มึง
Op
อ้าวกูกะจะเอาไฮไลท์ช็อตนี้ให้มึงไอ้สัตว์โอ้ย
successful.
no highlight for you you know you know
คุยกันนี่มัน
Friendly operator remaining.
แจ็คมันมันมันอยู่มันอยู่ห้องนั้น ไอ้นั่นแล้วอะ
don't run don't run left I'm really happy with your mom for อะไรวะ thank you for good อ๋อโอเคเฮียกูรู้ละแม่งเขียนอะไรไอสัตว์ ได้เลย ได้เลยได้เลย
อ่าเนี่ยคนไทยสามร้อยเปอร์เซ็นต์
วายวาย
Eliminated.
วาย
ภาษาคนที่แบบ
มึงมึงลองพิมพ์ไปดิเออเออ
ดู
Nice vocab man <laughs>
อันนี้ เนี่ยมึงคือมันเป็นเอกมันเป็นแบบว่าประโยคที่แบบคนไทยแม่ง แม่งพิมพ์เนี่ยแม่งก็ต้องเป็นแบบ
Nice vocab <laughs> ทำไมอ่ะทำไมทำไมนะคุย
อืมงงอะ
ไม่หนังกูจำไม่ได้ว่าหนังมัน
เรื่องอะไรกันอ่ะ
วิลลี่วองกา
หนังเกี่ยวกับเกี่ยวกับช็อกโกแลตไงเต้น
เป็นยังไงวะ
โรงงานช็อกโกแลต
มันเกี่ยวกับช็อกโรงงานช็อกโกแลต
คุณไม่เคยดูเหรอ
อ๋อไอไอไอเด็กกินช็อกโกแลตแล้วก็อ้วนตายอะนะ
เออสักอย่างเลยกูไม่รู้
ไม่ใช่อ้วนตาย
อ๋อ
<laughs> เออแต่ <laughs> ไม่ทีไม่ที
คือว่า
ไม่ไม่ไม่มันมันมันมีคนกินแดกช็อกโกแลตแล้วก็อ้วนอยู่เหมือนกันนะ
คือว่า เออมันก็มีแต่มันไม่ตายอ่ะมันแค่โดนท่อดูด มันก็อนาถอยู่ <laughs> ก็อนาถเลยแหละแต่คือแบบมันดื้อเองอ่ะสมน้ำหน้าไอ้ที่
อืม
คือว่า
กูว่า
คือว่าในเรื่องใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องของแบบ ของ
แจ็คแจ็คห้องน้ำนะหนึ่งสองสาม
คือ โรงงาน อะ
ไปเดี๋ยวไป
เจ้าของมันก็คือวิลลี่วองกาเออแล้วทีนี้มันก็แบบว่า
ตาย
อุ้ย
เป็นโรงงานช็อกโกแลตที่แบบว่าดีที่สุดในโลก
ตายตัว
ดีงานดี คือคนยิงดี
ผมพูดเรื่องกินไงอืม
เดี๋ยวกูไปแล้วพี่
เนี่ยผมเพิ่งทาลิปมาเลยผมก็กำลังจะไปเลย
พวกคุณสองคนอะที่เหลือสามสี่คนสองสามคนที่เหลือ คุณก็นอนไวๆกันด้วยนะ
ครับ
ไม่ผมขอเน้นย้ำก่อน คุณแจ็คคุณก็นอนไวๆบ้างนะครับ
ใช่
ค่ะพรุ่งนี้จะไป
โอเค
Op four, last operator standing.
คุณจะมาหา ผมกี่โมงอ่ะ
Op four eliminated. Mission
อ้าวดู
งั้นผม
successful.
กูด้วยอ่าแจ็คอย่าดู
ไปก่อน บ๊ายบายผีดำทุกคนฝันดีนะ
ไฮไลท์ yes
อ่า
ทันเด
พี่บีพี่บีเดี๋ยวย้ายลงไปคุยข้างล่างก็ได้ครับพี่
ไม่ไม่จบแล้วเพื่อนจบอ้าวอ้าวอ้าว เอ่อห้องกองตัวหนึ่งแจ็ค
ตายตัว
Spotted by hostiles. Fall back.
เฮ้ยห้องกองสองตัว
What the fuck แม่งอยู่ได้ไงวะน่ะเออ
งงเลยอ่ะ มาจากไหนวะ
เออน่าเด เฮียเดือดไหวเฮียใดหมดเลย แรงแน่ๆดูรูปทรง
You have been spotted.
แรงเก๋
One op four remaining.
ว้าว
ตัวไทยนอกตัวไทยนอก
เห็นละ
มีมีอิมแพกมีอิมแพกปลาหน่อย
ไม่มีว่ะ
เกมโมเฮ้ยปลาละสวย สวย let's go ยู
Friendly victorious. Hostiles eliminated.
สวยตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นยาหน้ามั้งมองไม่เห็นอะ เห็นล้มเหรอเห็นตาย
ล้มล้มล้ม
Operator standing.
เวงตัวนั้น
Friendly victorious. Hostiles eliminated.
สวย
ต่อฟัก
สวย
จ่อได้
Impact out.
Op four eliminated.
How?
Successful.
อ้าว
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนแฮกเว้ย
เฮียแล้วกูทำแล้วกูก็ไม่นึกว่ามันจะมาจริง
ไอ้เหี้ยมาจริงเว้ยชิด
ๆ Nice hack ได้ไง เต้นมีตายแล้วมั้งเอายังยังยัง
เมื่อกี้กูทำเหมือนกู aimbot ไปอ่ะ
ตาย
กูเข้า scope รัว
Your location has been compromised.
ๆเอ่ม
One remaining.
เคนายเคนาย
กูเล่นไม่ไหว
มาละมาละ
เห็นเต้นอ่ะ
ชิวไอ้เหี้ยชิว
ไม่เจอห้องแล้วด้วยโอ้โหตาย
สวัสดีครับพี่
ตาย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
ไม่ตื่น
ไม่อะนะดังเกินไป
อ๋ออ๋อขอโทษครับพี่
อย่างวะเนี่ย
โอ้ยแจ็คกูตื่นเต้นจริงนะเนี่ยกูเนี่ยกูจะไม่เหลือคนสุดท้ายกูจะตายคนแรก
รีเฟกโอ้โหทีม
ไอ้เชี่ยนี่มึงกล้าไปแจกคนแรกเลยเหรอเนี่ย
กูกูไม่อยากให้เขากูไม่อยากให้เขาเห็นน่ะ
Down to ten seconds.
ไม่ไม่ไม่
Five seconds to count. Bomb location secure. Op four, last stop standing.
รูปรูปพี่
เข้าเข้าเข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้าย
Op four eliminated. Mission successful.
เอ็ดตายครับมันได้กระดาษ
ปีนปีนขึ้นบันไดกระดาษปีนขึ้นบันไดกระดาษปีนปีนปีน
โอเคพี่โอเค
หลังล็อกเกอร์ปีนเลย ที่ที่ใครเห็นมันเล็ง rotate อยู่ โดดมาอีกตัวหนึ่งหน้าต่างกระดาษ
Op four has located a bomb. You know what to do. One friendly operator. Op four, last
กระทิงนะกระทิงตามจุดเลยตามจุดเลยมันเข้าซ้ายปาร์ตี้เฮ้ยไม่ไม่เข้าไม่เข้ามีกล้องอยู่มันไปกระทิงไปกระทิงกลับมาหน้าประตูปาร์ตี้ปาร์ตี้ปาร์ตี้
Friendly's victorious. Hostiles eliminated.
โอเคยังพี่ตานี้โอเคยัง
สวยเลยขอให้เป็น
อะไรนะพี่ขอให้เป็นอะไรวะ
เป็นแบบนี้ทุกตา
ไม่ไหว ได้พี่จะพยายามครับจะพยายามแต่ก็ยังแอบเก่งๆไงพี่เห็นปะผมบอกแล้ว
เก่งๆเก่งข้อสอบหรือเปล่า
Op four last stop standing. You have dropped the defuser.
กระลาดพี่กระลาดตัวท้ายสวยครับ
Op four eliminated. Friendly mission successful.
สุดยอดเลยว่ะ Slicker ขอแบบนี้อีกเกม
จะพยายามครับมันเกรงอะพี่มันเกรง
You have been spotted by hostiles.
แล้วริกตายมาครับผมไม่แน่ใจ Yellow yellow yellow
โดน peek โดน peek
Don't peek, don't peek.
Stay alive stay alive don't peek.
No no no.
Planting planting go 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 pick you nice.
The time limit has been reached.
ผมไม่รู้ชื่อจุดเลยอ่ะเล่นไม่เป็น
ไม่เป็นไรผมมีวิธีนะ
ดูช่อง GawGaBa